สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สิมาตามตัวเลขต่องวดนะครับ ของบ่าวเซียง ว่างวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นี่ บ่าวเซียงสิคำนวณได้เลขตัวใดนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา มื้อวานมื้อก่อนนี่ เลขบ่าวเซียง เข้าเต็มๆ นะครับ นี่คุณพ่อคุณแม่ 6226 นี่ เลขออกหยังเกาะ
62
เลขออก 62 นี่มันเข้าตรงๆ ตัวนี้ 62 นะ นี่
คันตัดซื้อเนาะ
แม่น
ตัดซื้อก็ออก 62 แล้วล่าง
ให้วิ่ง 6 นำดิ นี่ ไผมักเมื่อยมักแล่นวิ่งไปที่ 6 ว่าซั่น โอ้ คักอีหลีบ่าวเซียงนะครับ <laughs> ว่านะ <laughs> ได้ยินเสียงหัวแล้ว จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค เดี๋ยวไปเบิ่งสำหรับงวดใหม่กันเลย
ด้วย ช่องป้าออนำโชคด้วย
ครับผม ช่องป้าออนำโชคด้วย
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งสำหรับงวดหน้าเลยครับผม สวัสดีครับบ่าวเซียงครับ
สวัสดีครับ
เว้าดังๆ หน่อยเด้อ คุณพ่อคุณแม่อยากได้ยินเสียง อมหยังอีกแล้วนั่นน่ะ ฮะ
ลูกแก้ว
โอ้ย จักสิอมไว้เฮ็ดหยังดอก มีจักลูกนั่นน่ะ สามลูก
สามลูก
ไปไสมามื้อนี่ คือได้ยินข่าวว่าอิหยังก็ไปหาหน่อมงหน่อไม้
หาหน่อไม้มา
ได้บ่ล่ะ
ได้
อยู่ไสบัดนี้ ไปขายให้ไผ เงือเอาไว้ถ้ากิน
ไว้ถ้ากิน
โอ้ เอาไว้ถ้ากินติ โอ้ ไปเมืองผีมางวดเบิ่งหนึ่งคือแม่นแท้ เนี่ย
เออ เป็นจั่งใดอะ ผีหลอกกะ เพิ่นกะอมตะคือกัน
ผีหลอกเพิ่นกะอมตะ
เออ
เอาบาดนี้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นฝากมาถามเลขต่องวดนี่ สิคำนวณให้หรือจังใด หรือว่าสิเอาเลขเมืองผีมาเว้าคือเก่าหรือจังใด
เอาเลขเมืองผีมาคือเก่าน่ะ
เลขเมืองผี
เออ
แล้วไปบัดนี้ เอา ให้ถามเนี่ย ได้ไปเมืองผีไปตั้งแต่ต่องวดมานี่
ยัง
ยังบ่ได้ไป
เออ
แล้วสิไปมื้อใดบัดนี้เมืองผี
มื้อแลงนอนฝันอีกก็สิจั่งใดล่ะ แล้วแต่ทั้งจั่งใดยมทูตเพิ่นสิพาไปเที่ยวบุนี่
แล้วแต่ยมทูตเพิ่นสิพาไปเที่ยว
เออ
โอ้ เอาจั่งใดดีเนาะบัดนี้ หรือสิคำนวณให้คุณพ่อคุณแม่ไปพิจารณาก่อน
เอาเลขความฝันดีกว่า
เอาเลขความฝัน เอาลองเว้าให้ฟังดูความฝันหยังอ่ะ
ฝันมื้อนี้ ฝันว่าไปเห็นผีผู้หญิง
ไปเห็นผีผู้หญิง
เออ
เป็นยังไงบ้านี่
นี่เพิ่นชวนไปอยู่นำ
เออ
คือเว้าเป็นตาย้านแท้น้อบ่าวเสี่ยง
ผีไม่ยิ่งส่วนไปอยู่นำ
เออ
แล้วบอกเพิ่นว่าจังไดบ้านี่
ว่าผมยังบ่ทันได้อยากตายอยู่
ผมยังท่านบ่อยากตาย
อืม
โอ้ผมนั่งติดภารกิจงมหอย
ฟังเสียงหัวดูโอ้ย
ผมยังติดภารกิจงมหอยกับไอ้หาหน่อไม้
เออ
บอกเพิ่นไปนะ
เออ
แล้วบัดนี้เพิ่นว่าจังไดล่ะบัดนี้
มันก็เอามาส่ง
โอ้เพิ่นเอามาส่ง
คือบ่ถามเลขเพิ่นมานำบ่าวเสี่ยงฮะ
บ่มีเลขมีแต่อยู่กันเป็นจุ่มเป็นกกไผกกมัน
โอ้เพิ่นบ่มีเลข มีแต่อยู่เป็นจุ่มเป็นกกไผกกมันแล้วสิตีเป็นตัวใดล่ะเลขแนวนี่
เลขทั้งพี่เราก็มีแต่เลขหยังล่ะเลขวันคู่
เลขวันคู่
เออ
เลขตัวใดล่ะเลขวันคู่
มี8มี0มี4มี6มี2
โอ้มี8มี0
ศูนย์มันคู่อยู่บ่บ่าวเสี่ยง
มี6มี0มี6อหย่างมี4
เลข0เลขคู่
อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นดิ
เออเออ
เป็นสูตรส่วนตัวเพิ่นนะจบแล้วบ่นี่
ว่าในเลขมาเขียนตามความฝันก่อน
เอาเขียนตามความฝันเอาเขียนตามความฝัน
เอาให้บ่าวเสี่ยงเขียนเบิ่งดู
เขียนตามความฝัน นี่นะครับเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับพี่ครับบ่าวเสี่ยงสิเขียนตามความฝันมาท่านเอาง่ายว่าคำนวณเลขไอ้เบื้องหนึงนั่นล่ะเลขที่ไปเมืองผีมานั่นล่ะโอ้สูตรใหม่ดินี่คุณบอกคุณแม่ เลขวิ่งนำเด้อ แล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้ว
เอาวางไว้นี่ละ เดี๋ยวสิสรุปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง มาปากกา นี่นะครับ เอฟซีครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งชัดๆ ก่อน อันนี้คือสำหรับเลขต่องวดของบ่าวเสี่ยงนะครับ ประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับผม คำนวณออกมาแล้วบ่ว่าจะเป็นในส่วนเลขล่างและก็เลขบนนะครับ ว่าไปที่เลขบนก่อนคุณพ่อคุณแม่ บ่าวเสี่ยงคำนวณเลข 3 ตัวออกมานี่ ตัวนั่นตัวนี้แน่นี่ แล้วขีดเส้นใต้ไปที่ 396 นะครับ ดอกจันไว้นำ 396 บัดนี้เลขล่างนะครับ เป็นสูตรอีหยังบ่นี่ ลูกศรชี้ไปชี้มานี่ แล้วดึงลงมาเขียนนี่ 48 กับ 19 นะครับ สำหรับเลขล่าง ผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นวิ่งไปที่ 1 ว่าซั่นบ่าวเสี่ยงว่า บ่ว่าสิเป็นเลข 3 ตัวเนาะ 396 เลขล่างเลข 2 ตัวก็คือ 48 กับ 19 นี่ เลขวิ่งนี่ เลขวิ่ง 1 นี่ เอา มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของบ่าวเสี่ยง ก็ชัดเจนนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ อ้าว บัดนี้สิขอขอบคุณบ่าวเสี่ยงเด้บัดนี้ เอาอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่นะสำหรับงวดหน้านี่
นี่คุณพ่อคุณแม่อยู่กับรายการบุญนำโชคเป็นโดน
ป้าออนำโชคด้วย ช่องป้าออนำโชคด้วย
อยู่ลุ้นเลขนำกัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปทางรายการอื่น ถ้าแม่นเลขฝันคิวเฮาก็สิจั่งใดล่ะ มีเงินใช้นำกัน ความฝันก็สิมาบอกอีกคือเก่า
โอเค
ผีหลอกก็หลายคือเก่า นั่นนี่ล่ะครับ
นะครับ ก็ชัดเจนแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณบ่าวเสี่ยงครับ ขอบคุณครับ
ครับ